สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA แล้วนะครับจริงจะบอกว่าจริงๆ แล้วคลิปนี้เป็นคลิปอัปเดตเนี่ยก็คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องของไคล Kuzma กันหน่อยครับ ในวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นการแข่งขันระหว่างวอชิงตันวิซาร์ดและ LA Lakers ครับซึ่งจะเป็นการกลับไปเล่นเจอทีมเก่าครั้งแรกนะครับของไคล Kuzma ที่ตอนนี้เนี่ยฟอร์มดีซะเหลือเกินนะและในคลิปนี้ครับสนับสนุนเช่นเดิมครับกับทางด้านของ Triple Double ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะนี่นะครับกับเสื้อ Los Angeles Lakers พร้อมกับหน้าของบุรุษในตำนานตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตไม่พูดถึงฟอร์มของเลเกอร์ที่แพ้ให้กับฮิวสตันร็อกเก็ตไปเพราะว่าเลบรอนเจมส์ไม่ยอม layup เหมือนเบนซิมมอนนั่นเองนะฮะ อันนี้ผมขอพูดไปคร่าวๆเท่านี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวก็จะหาว่าผมในรายงานแต่ทีมเลเกอร์หากว่าเราย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับเราก็จะเห็นนะว่าเลบรอนเจมส์กับเทนเนวิดเนี่ยสามารถพาทีมเลเกอร์เนี่ยคว้าแชมป์ไปได้นะครับอันนี้ 2 ปีจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวข้อมูลผิดมานี่อายเขามากเลยนะนี่ไง NBA แชมป์ปี 2020 เป็นทีมเลเกอร์จริงๆด้วยอุ้ยเสียวจัง ในตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยชื่นชอบทีมเลเกอร์เป็นอย่างมากครับถึงแม้ว่าจะมีข้อครหาเล็กน้อยนะครับว่าเป็นการได้แชมป์ใน bubble นะครับก็คือหมายว่าสภาพแวดล้อมมันไม่ค่อยปกติบางคนเล่นก็ดีบางคนเล่นไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับแต่นั้นก็คือขอปล่อยผ่านไปก็แล้วกันแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือหลังจากหมดยุคนั้นแล้วครับรัสเซลเวสต์บรูคเข้ามาทุกคนคิดว่าอู้เลเกอร์อาจจะต้องเป็นทีมลุ้นแชมป์อีกปีอย่างแน่นอนด้วยการแลกเอาไคล Kuzma เนี่ยไปอยู่กับทีมวอชิงตันวิซาร์ดแล้วทีนี้ครับตอนที่ได้แชมป์ NBA เนี่ย Kuzma ดูเหมือนจะเป็นแพะรับบาปแล้วก็โดนประณามอยู่พอสมควรครับว่าไคล Kuzma เนี่ยไม่สมควรได้แชมป์เลยแบบว่ามันจะมีรูปที่ Kuzma ถือถ้วยใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกแฟนบาสเนี่ยไปคอมเมนต์แซวนะครับบอกว่าโอ้ภูมิใจมากเหรอไปเกาะเขาได้แชมป์แบบนี้นะภูมิใจเหรอไม่เห็นทำอะไรได้เลยเป็นตัวถ่วงของทีมนู่นนี่นั่นคือด่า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 ด้วยล่าสุดนะครับตัวไคล Kuzma ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนประเภทที่แบบว่าถ้าหากว่าคนชอบก็จะชอบไปเลย ถ้าหากว่าเกลียดก็จะเกลียดไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลายคนก็รู้สึกว่าชื่นชอบในตัวเขานะโดยเฉพาะกับปีนี้ที่เขาเล่นให้กับทีมวอชิงตันวิซาร์ดแล้วก็ตัวเขาเองอยากจะพูดนะว่าเขาเนี่ยโดนเข้าใจผิดจากสื่อแล้วก็แฟนบาสต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้ต้องขอบอกนะครับว่าในฤดูกาลนี้นะครับทางด้านของไคล Kuzma เล่นให้กับทีมวอชิงตันวิซาร์ดมาประมาณ 60 กว่าเกมนะครับแล้วก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับกลายเป็นว่าไคล Kuzma ครับกลายเป็นที่พึ่งของทีมวอชิงตันวิซาร์ดซะอย่างนั้นครับณตอนนี้นะกลายเป็นตัวหลักของทีมเลยครับโดยเฉพาะกับตอนนี้ที่ได้ทางด้านของคริสตัปพอร์ซิงกิสเข้ามาช่วยทีมเราจะเห็นไฮไลท์อย่างหนึ่งครับที่ไคล Kuzma ไปตามไปบล็อกนะแล้วทีมก็ได้ turnover ต่อมาคริสตัปพอร์ซิงกิสก็ได้ dunk ลงไปนะครับเป็น play ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามทีเดียวเลยนะตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยโดยเฉพาะกับแฟนๆเลเกอร์นะครับเสียดาย Kuzma จังเลยทำไมตอนที่เล่นกับทีมเลเกอร์ไม่เห็นเล่นดีแบบนี้ นี่แหละครับเป็นประเด็นสำคัญครับที่ทำให้เกิดการพูดจากันว่า เอ๊ความจริงแล้วเนี่ยความผิดพลาดมันเป็นอยู่ที่ตัวไคล Kuzma หรือว่าผิดที่โค้ชของเลเกอร์กันแน่ ซึ่งถ้าหากว่าไปถามแฟนเลเกอร์นะตอนนี้นะครับคงจะด่าโค้ชแหละครับคงไม่มีใครด่า Kuzma หรอกครับตรงนี้นะครับโค้ชของวอชิงตันวิซาร์ดอย่างเวสอันเซล JR นะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าการมีไคล Kuzma เนี่ยช่วยทีมเป็นอย่างมากครับแล้วก็เปรียบเทียบไคล Kuzma เนี่ยเป็นเหมือนกับSwiss Army Knife เป็นมีดที่แบบว่าใช้ได้ทุกสถานการณ์อยากใช้ตอนไหนก็ได้เหมือนกับไคล Kuzma ครับที่ใช้ งานได้หลากหลาย แล้วก็เมื่อถึงเวลาที่จำเป็นเนี่ยสามารถเรียกใช้งานได้เลย และจุดเปลี่ยนที่ทำให้ไคลคูสมาขึ้นมาโดดเด่นมากๆในฤดูกาลนี้นะครับนั่นก็คือวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับในเกมที่ทางด้านของวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยพบกับคลีฟแลนด์คาวาเลียครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยตอนนั้นแบรดลีย์บิลยังอยู่กับทีมอยู่นะแต่ว่ามันมีเรื่องไม่คาดคิดครับก็คือคุณย่าครับของแบรดลีย์บิลเนี่ยเขาเสียทำให้ในวันนั้นสภาพจิตใจของแบรดลีย์บิลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ยิงทิ้งยิงขว้างยิงมั่วยิงซั่วไป แต่ในขณะเดียวกันครับในเกมนั้นเองครับตัวไคลคูสมาเนี่ยก็เป็นคนที่สามารถที่เฉิดฉายแล้วก็แบกทีมขึ้นมาได้ อาจจะเรียกว่าแบกทีมแบบ 100% ก็คงไม่ได้ครับเป็นว่าช่วยทีมหลาย ๆ อย่างแล้วกันนะครับทีนี้ครับตัวแฟนคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยได้ไปเหมือนกับพูดสบประมาทใส่ไคลคูสมาครับว่าโอ้ยถ้าหากว่าไม่มีเลบรอนเจมส์เนี่ยแกไม่มีทางได้แชมป์หรอกคูสมาเนี่ยเป็นการด่าเพื่อแทงใจดำเพราะนี่คือคำด่าคูสมาที่แบบว่าไม่ใช่แค่แฟนบาสในอเมริกานะ แฟนบาสทั่วโลกประณามคายคูสมาแบบนี้ครับว่าไปเกาะเขาได้แชมป์มาแบบจริง ๆ แล้วตัวเองไม่มีความสามารถอะไรเลยเป็นพวก overrate อะไรแบบนี้นะครับ เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่แฟนคลีฟแลนด์คาวาเลียไปด่าคายคูสมาแล้วเนี่ยคายคูสมาครับก็ยิง 3 แต้มบริเวณ corner บัม แถมเป็นบริเวณตรงหน้าของสำรองมานั่งของทีมคลีฟแลนด์คาวาเลียด้วยครับ
The ball in. Eventually he gets it to Beal. Beal in the corner skips to Kuzma. Kuzma fires. He got it.
เท่านี้ยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมครับ พอหลังจากยิงลงลูกแรกเสร็จปุ๊บสักพักครับแบรดลีย์บิลหลอกล่อหลอกล่อ แล้วจ่ายบอลให้กับคายคูสมายิง 3 แต้ม ปังอีกลูกนึงคือทีมขึ้นนำไม่เท่าไหร่ครับคายคูสมาหันหน้าไปมองคนดูที่ไปด่าเขาตอนแรกบอกว่า ถ้าหากว่าไม่มีเลบรอนเจมส์เนี่ยคลีฟแลนด์คาวาเลียก็ไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนกัน จริงๆ คือผมไม่ได้พูดเกินไปนะครับท่านผู้ชมครับเขาใช้คำว่า without LeBron Cleveland won't be shit นั่นแหละฮะไม่มีเหี้ยอะไรเลยครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วจริงไหมมันก็จริงอยู่นะ
The bucket off to Kuzma for three. One shot that would hurt you.
ซึ่งพอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะครับหลายคนก็อันนี้กระแสของสังคมณตอนนั้นนะครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาว่าแฟนคลีฟแลนด์คาวาเลียก็สมควรโดนด่านะครับเพราะว่าคือแฟนคลีฟแลนด์คาวาเลียไม่ใช่ด่าแค่คายคูสมานะครับขนาดตัวเลบรอนเจมส์เองแฟนคลีฟแลนด์คาวาเลียยังเคยด่าเลยครับคือมีใครบ้างที่แฟนคลีฟแลนด์คาวาเลียไม่ด่าวะนั่นแหละฮะมันก็เลยทำให้คายคูสมาเนี่ยเริ่มมีบทบาทกับทีมวอชิงตันวิซาร์ดมากยิ่งขึ้น อย่างที่เราทราบกันดีครับว่านักบาส NBA เนี่ยมักจะถูกแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบาสต่างๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องประวัติส่วนตัวเรื่องฟอร์มการเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ก็เป็นคายคูสมาแหละครับที่มักจะโดนอยู่บ่อยๆนะคายคูสมาออกมายอมรับนะครับว่าการมาอยู่กับวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยมันเป็นเหมือนหลุมเขาเรียกว่าอะไรที่ลี้ภัยครับเพราะว่าแฟนๆของวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยเหมือนกับว่าให้กำลังใจเขาโอบรับคายคูสมาคอยเชียร์ให้กำลังใจเขาเสมอนะครับตลอดทั้งฤดูกาลนี้ที่ผ่านมา ซึ่งตรงนี้มันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คายคูสมาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้มากยิ่งขึ้นทำให้มีผลนะครับยิ่งไปด่าเขาเนี่ยมันไม่ทำให้เขาเนี่ยเล่นดีขึ้นนะครับอันนี้พูดถึงแฟนเลเกอร์หรือเปล่าไม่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 พูดถึงรัสเซลเวสต์บรูคหรือเปล่าไม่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 ก็เหี้ยแล้วกูพูดถึงเนี่ย ถ้าหากว่าเรามาดูบทบาทของคายคุสมาณปัจจุบันนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าบทบาทของคายคุสมาเนี่ยมีพัฒนาการขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับจากเน้นป้องกันอย่างเดียวรอยิง 3 แต้มเนี่ยดูเหมือนว่าคายคุสมาจะเริ่มกลับมาเป็น scorer ของทีมเหมือนช่วงแรกๆที่เขาเล่นให้กับทีมเลเกอร์คือต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าคายคุสมาเล่นให้กับทีม LA Lakers เนี่ยอยู่ 4 ฤดูกาลครับแต่ 2 ฤดูกาลแรกตอนที่ไม่มีเลบรอนเจมส์อันนี้คือฤดูกาลแรกเลยนะฤดูกาลแรกคายคุสมาค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยครับก็เขามองกันว่าเป็นดาวรุ่งนะตอนนั้นสูสีกับเจสันเททัมเลยเขาก็มองว่าเป็นคู่แข่งกันพอฤดูกาลที่ 2 มาเลบรอนเจมส์เข้ามาในทีมครับก็กลายเป็นคู่หูของเลบรอนเจมส์นะคือเลบรอนเจมส์เป็นคนทำทางให้แล้วคายคุสมาก็เป็นโจจบแต้มก็คือทำแต้มได้อย่างเยอะแยะมากมายแล้วทีนี้ครับพอมาฤดูกาลที่ 3 มีแอนโทนีเดวิดเข้ามาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าคายคุสมาจะเริ่มต้องเปลี่ยนบทบาทการเล่นของตัวเองครับกลายเป็นว่าจากที่เป็น option ที่ 2 ของทีมมาเป็นตัวที่ 3 ตัวที่ 4 แล้วทีนี้เนี่ยพอสุดท้ายในฤดูกาลที่ 4 ฤดูกาลสุดท้ายที่เขาเล่นให้กับเลเกอร์เนี่ยคายคุสมาออกมาบอกว่าเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนบทบาทในการเล่นตลอดเลย มันทำให้เขาเนี่ยสับสนไปหมดไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเล่นอะไร แล้วก็เสียงกดดันจากแฟนเลเกอร์ ตรงนี้คายคุสมาออกมาพูดเลยนะครับว่าเสียงกดดันจากแฟนเลเกอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะถล่มทลายครับเพราะว่าอาจจะด้วยความที่เป็นทีมใหญ่ เวลาจะทำอะไรก็ถูกจับตามองไปหมดครับก็เลยทำให้ยิ่งเกิดความเกรงก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าเราดูนะครับตอนที่โค้ชของเลเกอร์คือลุควอลตันนะครับตอนนั้นลุควอลตันเนี่ยคือให้เครดิตกับคายคุสมาเยอะนะครับคือให้อิสระในการทำแต้มในเป็นการตัวเปิดเกมบุกได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ 18.7 แต้มต่อเกมเนี่ยคือช่วงตอนที่มีเลบรอนเข้ามาในฤดูกาลแรกนะแล้วทีนี้ครับพอแอนโทนีเดวิดเข้ามาค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของคุสมาก็ลดลงครับเหลือแค่ 12.8 แต้มก็ลดลงมาประมาณ 6 แต้มได้นะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะฮะบทบาทของคุสมาก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วก็โดนด่ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะในฤดูกาลสุดท้ายครับที่คายคุสมาบอกว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่แค่ 2 อย่างครับคือรอยิง 3 แต้มที่บริเวณ corner แล้วก็มีหน้าที่แค่ป้องกันเป็นหลักนั่นเองครับแต่ตัวคายคุสมาก็ออกมาขอบคุณนะครับเลเกอร์ในปีสุดท้ายเหมือนกันนะว่าทำให้เขาเนี่ยโฟกัสในเกมป้องกันได้ดียิ่งขึ้นครับก็เลยเป็นการพัฒนาตัวเองไปเหมือนกันถึงแม้ว่าฟอร์มเมื่อเทียบเป็นสถิติในตารางเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วทีนี้ครับท่านผู้ชมครับพอคูสมาเนี่ยย้ายมาอยู่กับทีมวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยก็ดูเหมือนว่าคาคุสมาจะมีโอกาสได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยเยอะมากขึ้นนะนั่นก็คือการทำแต้มนั่นเองครับโดยในตอนนี้นะครับถ้าหากว่าเราดูนะครับในฤดูกาลนี้นะคาคุสมาครับมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 17.2 แต้มนะครับแล้วก็มีค่าเฉลี่ยในการ rebound มากที่สุดตลอดการเล่นอาชีพอยู่ที่ 8.7 ครั้งต่อเกมและเคย rebound มากที่สุดถึง 22 ครั้งเลยนะครับในขณะที่ก็มีค่าเฉลี่ยในการ assist อยู่ที่ 3.4 ครั้ง และตรงนี้นะครับเขาก็ได้มีวัดค่าการใช้งานของผู้เล่นนะครับคือ usage rate นะครับก็คือว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมมากแค่ไหนได้ยิงได้จ่ายได้ถือบอลอะไรเงี้ยคุสมาครับถูกใช้งานโดยทีมวอชิงตันวิซาร์ดอยู่ถึง 23.5%เปรียบเทียบจาก 100%นะนั่นหมายความว่า Kuzma เนี่ยได้แบบเล่นได้อิสระได้เยอะมากได้ถือบอลอะไรเนี่ยถึง 1 ใน 5 ของทีมเลยนะครับถือว่าเยอะมากๆพอๆกับแบรดลีย์บิลเลยทีนี้ครับเรามาดูสิ่งที่คาย Kuzma พูดถึงหน่อยครับระหว่างทีมเก่ากับทีมใหม่นะเลเกอร์กับวอชิงตันวิซาร์ดนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาขอบคุณทีมเก่าอย่างเลเกอร์นะที่เหมือนกับว่าเพิ่มขีดจำกัดของตัวเองคืออันไหนที่ไม่เคยทำเนี่ยก็ได้ทำมาหมดเลยเพราะว่าเปลี่ยน role เปลี่ยนหน้าที่ในการเล่นเนี่ยตลอดแล้วก็ทำให้พัฒนาตัวเองขึ้นมาทำให้เปลี่ยนวิธีการเล่นได้เยอะขึ้นแต่ในขณะเดียวกันครับพอย้ายมาอยู่ทีมวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยหน้าที่ของเขาเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลยครับมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในเรื่องของการถือบอลแล้วก็ความกังวลครับ Kuzma บอกว่าลองย้อนกลับไปดู 25 เกมแรกของเขาก็ได้ครับกับตอนนี้เนี่ยวิธีการเล่นของเขามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับเพราะในตอนนี้เนี่ยเขามีสมาธิมากขึ้นกับการทำแต้มครับเขาไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรเลยไม่เหมือนกับตอนที่อยู่เลเกอร์ถือบอลมากขึ้นได้ชูตมากขึ้นแล้วมีอิสระในการเล่นมากขึ้นนั่นทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ใช้คำว่าเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับทุกครั้งที่ไค Kuzma เล่นให้กับทีมเลเกอร์เขายอมรับว่าเวลาถือบอลจะทำอะไรเนี่ยเขาจะกังวลเลยครับว่าถ้ากูยิงพลาดนะมึงเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่ไค Kuzma พูดเลยครับเขาบอกว่าเขาชอบสิ่งที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้มากเพราะว่าวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยคือที่ที่เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้จะทำอะไรก็ได้และที่สำคัญไม่ต้องแบบว่าถูกชักจูงถูกชักใยมากขนาดนั้นอะไรคือมันก็ต้องเล่นตามแผนนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีอำนาจในการตัดสินใจมากขึ้นนะครับแล้วทีนี้เขาเลยบอกว่าทุกครั้งเนี่ยก่อนหน้านี้นะตอนที่อยู่กับเลเกอร์เนี่ยเวลาเขาทำพลาดอะไรไปไม่ใช่แค่ยิงบอลไม่ลงนะวิ่งพลาดสกรีนพลาดป้องกันพลาดอะไรเขาจะต้องมองหน้าไปหา head coach ทุกครั้งเลยเพราะว่าเขากลัวไงเขามีความรู้สึกว่าโอ้ยถึกอีกแล้วกูถึกได้อีกแล้วกูจะถึกเปลี่ยนออกอยู่บ่แต่พอมาอยู่ที่วอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยเขาก็มีสมาธิโฟกัสกับเกมมากขึ้นไม่จำเป็นต้องแบบทำอะไรพลาดก็แบบไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่แบบนี้ครับไม่ต้องแบบเดินไปมองหน้าโค้ชแล้วก็แบบโค้ชอย่าเปลี่ยนผมออกนะแต่ Kuzma เองก็ออกมาพูดนะครับว่ามันก็เป็นข้อดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้ความกดดันที่ได้จากเลเกอร์เนี่ยมันก็เป็นส่วนช่วยนะที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถเล่นได้สบายมากขึ้นตอนที่อยู่กับวอชิงตันวิซาร์ดเหมือนไปเจอแบบบททดสอบโหดๆมาแล้วอะพอมาอยู่กับ ทีมที่มัน easy หมายถึงว่าทีมที่มันสบายๆมากขึ้นมันก็เลยทำให้แบบว่าโดดเด่นขึ้นมาได้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าความผิดพลาดที่เขาเคยทำความเจ็บปวดที่เขาเคยได้รับมามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขานั้นโตมากยิ่งขึ้นและตอนนี้เขาเองก็อายุ 26 ปีแล้วเขาโตมากพอที่จะยอมรับสิ่งต่างๆได้นะครับทีนี้เรามาดูสถิติที่น่าสนใจของไค Kuzma กันหน่อยดีกว่านะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่เล่นให้กับเลเกอร์4ฤดูกาลเลยนะครับ Kuzma เนี่ยเคยทำแต้มอย่างน้อย 25 แต้มแล้วก็มี 10 rebound ในเกมเดียวเนี่ยเพียงแค่ 8 ครั้งเท่านั้นครับคือเล่นมา4ฤดูกาลทำได้แค่ 8 ครั้งนะแต่มาในฤดูกาลนี้ครับแค่ฤดูกาลเดียวเนี่ยเขาสามารถทำได้ถึง 6 ครั้งแล้วครับเนี่ยครับความต่างที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ตรงนี้นะครับโค้ชเดวินเคซี่โค้ชของดีทรอยต์พิสตันนะครับได้ออกมายอมรับเลยนะครับว่าโอ้ทีมวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยเปลี่ยนขึ้นไปเยอะมากนะนับตั้งแต่มีไค Kuzma ขึ้นมาโดดเด่นตรงนี้นะครับแล้วตอนนี้ครับความสามารถที่น่ากลัวของไค Kuzma ก็คือการยิง 3 แต้มของเขาแล้วก็รูปร่างที่สูงใหญ่นั่นเองครับทำให้มีความหลากหลายมากที่จะสามารถทำแต้มได้นะครับคือไค Kuzma ถ้าหากว่าเราดูตามตำแหน่งเขาเขาจะเป็น power forward ใช่ไหมแต่ความสามารถในการเล่นของเขาจริงๆมันคือตัววงนอกให้นึกถึงพวกแบรนดอนอินแกรมครับที่แบบว่าตัวสูงนะครับแต่ว่า ถนัดในการเล่นนอกซะมากกว่า และตรงนี้นะครับโค้ชดีเบเคซี่บอกว่านี่ขนาดแบรดลีย์บิลไม่อยู่นะถ้าหากว่าแบรดลีย์บิลอยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าวอชิงตันวิซาร์ดในฤดูกาลหน้าเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่น่าจับตามองมากๆ เพราะตอนนี้เนี่ยมีคริสตัปพอร์ซิงกิสด้วยนะ พูดถึงแล้วเนี่ยคริสตัปพอร์ซิงกิสเองก็น่าจะคล้ายๆกับไคล์คูสมานะครับที่ตอนที่อยู่กับดัลลัสแมฟริกแล้วเนี่ยจะต้องเป็นเงาถึงสื่อจะบอกว่าเป็น duo star ก็เถอะแต่ถ้าพูดจริงๆก็เป็นเงาให้กับลูก้านั่นแหละครับก็เลยทำให้เล่นได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่แล้วพอมาอยู่วอชิงตันวิซาร์ดก็เป็นผู้เล่นที่ทำแต้มแบบอันดับหนึ่งให้กับทีมเลยนะครับอันดับหนึ่งดีลงเล่นอยู่นิดเดียว และเพื่อนรักอย่าง KCP นะครับก็ออกมาบอกนะครับว่านี่แหละคือไคล์คูสมาตัวจริงครับเพราะจริงๆแล้วไคล์คูสมาเป็น scorer ครับไม่ใช่ตัวทำทางไม่ใช่ตัวทำเกมแบบที่เลเกอร์อยากให้เป็นนะฮะและหนึ่งเรื่องสำคัญครับที่คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับไคล์คูสมานะครับก็คือเขาว่ากันว่าไคล์คูสมาเนี่ยเป็นพวกผู้เล่นที่แบบว่าชอบอยู่ในกระแสข่าว ชอบแฟชั่น ชอบทำอย่างอื่น แล้วก็ให้ความสำคัญกับบาสเกตบอลเนี่ยน้อยมาก อย่างเช่นอันนี้ยกตัวอย่างนะครับเมื่อย้อนกลับไปในวันที่ 22 พฤศจิกายน ในเกมที่วอชิงตันวิซาร์ดต้องเจอกับทีมชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตครับทางด้านของไคล์คูสมาครับนี่ครับแต่งตัวแบบนี้ครับก็คือใส่เสื้อตัวแขนยาวๆแล้วเป็นสีชมพูทำให้โดนแฟนๆบาสเนี่ยล้อกันว่ามึงแต่งตัวเวรอะไรของมึงอะไรอย่างเงี้ยครับมึงเอาเวลาเนี่ยไปหาชุดพวกนี้เนี่ยมาตั้งใจซ้อมให้ตัวเองมันเก่งขึ้นดีกว่าไหมโดยเฉพาะกับแฟนทีมเลเกอร์นะครับที่ไปด่าเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามึงเล่นบาสให้เก่งเท่าที่มึงแต่งตัวเก่งนะป่านนี้มึงเป็นซูเปอร์สตาร์ไปแล้วโอ้โหพูดแบบนี้มันเจ็บจี๊ดเจ็บใจนั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับซึ่งตรงนี้ไคล์คูสมาได้ออกมาบอกนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมเอาซะเลยเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถามว่าเขาเนี่ยสนใจเรื่องบาสเกตบอลไหมทำไมเขาจะไม่สนใจเพราะอะไรเพราะนี่มันคืออาชีพเขาแล้วการที่เขาได้มาอยู่ใน NBA เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมีผู้เล่นประมาณเพียงแค่450 คนเท่านั้นนะครับที่จะได้มาอยู่ใน NBA เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณไม่จริงจังกับบาสเกตบอลแล้วเนี่ยคุณมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับชุดแฟชั่นที่เขาใส่มันเป็นเรื่องรสนิยมส่วนตัวของเขาและเขาเองก็เป็นคนส่วนใหญ่แฟนบาสส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคาดหวังให้นักกีฬาเนี่ยวันๆไม่ต้องทำเหี้ยอะไรหรอกอยู่แต่ในยิมนั่นแหละซ้อมแต่บาสเล่นแต่บาสอย่างเดียวไม่ต้องคิดเหี้ยอะไรทำอะไรไม่เป็นซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยนักกีฬาบาส NBA ก็คือคนครับเรามีกิจกรรมอย่างอื่นให้ต้องทำไม่ว่าจะดูหนังเสื้อผ้าแฟชั่นมีกิจกรรมอย่างอื่นทำเยอะแยะมากมายคุณจะมาคาดหวังให้เราไปตายอยู่ในยิมเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ครับแล้วก็เสื้อผ้าของเขาที่เขาแต่งมาเนี่ยมันมีกลุ่มคนที่ชอบแบบนี้อยู่มันเป็นสไตล์ของเขามันเป็นสไตล์แบบนี้เพราะถ้าหากว่าเขาไปอยู่ในกลุ่มแบบกลุ่มคนที่ชื่นชอบแฟชั่นแบบเดียวกันมันก็จะมีคนพูดว่าการแต่งตัวของ Kuzma เนี่ยมันเจ๋งดีมันเท่นะซึ่ง Kuzma ก็บอกว่าเขาโฟกัสแต่กลุ่มคนที่เข้าใจเขาแล้วกันครับแต่คนที่ไม่เข้าใจที่มาด่าว่าเขาแต่งตัวเวรอะไรเนี่ย เขาไม่สนใจ แล้วนอกจากนี้นะครับตัวไคล์คูสมาเองยังย้อนพูดถึงประวัติของตัวเองนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เห็นว่าเขาเนี่ยใส่ใจและสนใจเรื่องราวของบาสเกตบอลขนาดไหนเพราะว่าถ้าหากว่าย้อนกลับไปนะครับก่อนหน้านี้ไคล์คูสมาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่เลยแล้วอยู่มาวันนึงครับขณะที่เขากำลังทำงานอยู่ที่แมคโดนัลล์ตอนยังเป็นแบบเป็นเด็กๆอยู่นะก็ทำงานอดิเรกพาร์ทไทม์ไปเรื่อยเขาก็มีความรู้สึกว่าแม่งเอ้ยกูแม่ง ไม่อยากทำงานอย่างอื่นเลยว่ะนอกจากเป็นนักบาสไม่อยากมาทอดเฟรนช์ฟรายแล้วทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจครับทำการซ้อมอย่างหนักไปซ้อมซ้อมซ้อมชุดอยู่ในยิมนะแล้วทีนี้ก็ถ่ายวิดีโอการเล่นของเขาเนี่ยเก็บไว้แล้วไปส่งให้กับเหล่าโค้ชต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนประมาณ150 ที่ครับแล้วผลที่ได้มาครับก็คือมีที่เดียวครับที่ยินดีที่จะรับเขาเข้าไปเล่นอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโรงเรียนอะไรนะมันเขียนว่า NAIA School ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็นโรงเรียนที่แบบว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากเกี่ยวกับบาสเกตบอลอะไรอย่างเงี้ยแหละครับแต่สุดท้ายก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าวินสปาราซิโอครับเขาเนี่ยเป็นโค้ชอยู่ที่ Academy ก็คือศูนย์ฝึกซ้อมอยู่ที่หนึ่งครับชื่อว่า Rice Basketball Academy ในเมืองฟิลาเดลเฟียครับก็เป็นคนเห็นแววของคาคุสมานะครับแล้วก็ไม่ไหนไหนไหนหนูไหนลองมาเล่นให้เฮียดูซิเองทำได้หรือเปล่าซึ่งณปัจจุบันนะครับวินสปาราซิโอเนี่ยก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับทางด้านของคายคุสมาด้วยนะครับแต่นี้ตอนนั้นคายคุสมาเป็นผู้เล่นที่รูปร่างสูงใหญ่แต่ว่าเขาบอกว่าคายคุสมาเนี่ยเป็นผู้เล่นวงนอกซะมากกว่าเพราะว่าตอนซ้อมอะไรเนี่ยมีแต่ซ้อมยิงคือมีแต่ยิงวงนอกพยายามเล่นเป็นปีกนะครับไม่ยอมเล่นวงในแล้วทีนี้เนี่ยก็ยังปฏิเสธนะครับไม่ยอมที่จะเข้าไปห้อง weight ก็คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้เล่นวงนอกไงก็เลยไม่รู้ว่าทำไมจะต้องไปเล่น weight ให้มันหนักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้พอวินสปาราซิโอเนี่ยบอกว่าเฮ้ยคุสมา นายเนี่ยจะต้องไป weight ด้วยนะคูสมาบอกไม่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 ผมเป็นผู้เล่นวงนอก ผมจะไป weight ทำไมมันเหนื่อยมันหนักมันเจ็บมันเจ็บแขนอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับคือสิ่งที่ทำให้คายคูสมาเนี่ยแตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นก็คือเขาเป็นคนหัวดื้อครับคือเป็นคนที่แบบถ้าอยากทำอะไรก็จะทำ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 อันนี้ไปอยู่นั่นแหละคือไม่ค่อยฟังใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเพราะตอนนั้นน่ะถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะคือคูสมามันยังไม่รู้ไงว่าการเล่น weight training มันมีประโยชน์ยังไงไม่ยอมเล่นไงแล้วทีนี้ครับพอถึงจังหวะตัดสินใจครับกำลังจะเข้าไปใน college วินส์ปาเลซิโอบอกกับคูสมาเลยครับว่าถ้าหากว่านายอยากจะเข้ามหาลัยอยากได้ทุนมหาลัยจริงๆอ่ะนายต้องเข้าไป weight นะเพราะว่าคนอื่นแม่งเขาก็ weight กันหมดพอเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับคายคูสมาเนี่ยก็เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เริ่มเข้าไปที่ยิมด้วยคำพูดของโค้ชคือจริงๆเขาอาจจะพูดกันหนักกว่านี้แหละแต่ว่าคายคูสมาเริ่มมาเล่น weight มากขึ้นนะแต่ว่าโดยสไตล์การเล่นแล้วก็ยังเป็นผู้เล่นวงนอกแต่ทีนี้ครับพอเขาได้ทุนจากมหาลัยครับต้องบอกว่าเหมือนดวงเนี่ยจะให้คายคูสมาไปเล่นวงในซะให้ได้ครับเพราะว่ามหาลัยที่เลือกคายคูสมาเข้าไปเรียนก็คือ University of Utah ซึ่งโค้ชณตอนนั้นนะครับก็คือ Larry Krystkowiak นะครับเป็นอดีตผู้เล่น NBA แถมเป็น big man ครับคือเป็นผู้เล่นวงในนั่นไงฮะทีนี้พอเข้ามาเรียนสู่ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยทางด้านของ Larry เนี่ยก็เลยไป ถามไคคูสมานะครับบอกว่าเฮ้ยนายเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่เป็นรูปร่างที่ดีนะนายจะไปเล่นวงนอกแบบนี้เนี่ยมันดูเสียของไปหน่อยไหนลองมาเล่น power forward แล้วมาเล่น center ดูซิเอ้าอีดอกจากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ยิงแต่วงนอกหัดยิงแต่3แต้มอย่างเดียวยิงแต่ระยะกลางสุดท้ายกลายมาเป็นวงในของแท้ซึ่งคูสมาเองก็ยอมรับนะครับว่าตอนแรกมันขัดใจเขาซะเหลือเกินครับมันไม่ใช่แนวทางของเขามันไม่ใช่วิถีนินจาของเขาอ่ะจะให้เขามาเล่นวงในกูอยากเป็นวงนอกกูอยากเป็น scorer กูอยากเป็นแบบโคบี้แต่สุดท้ายคือมึงก็ต้องยอมไงก็โค้ชบอกอย่างนั้นอ่ะมึงจะยอมไหมล่ะมึงไม่ยอมมึงก็ออกไปจากมหาลัยกูไปก็ได้จ้า หนูชอบเล่น power forward ซึ่งถ้าหากว่าเราฟังเรื่องราวแบบนี้นะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยครับคายคูสมาเนี่ยเล่นได้ทุกตำแหน่งจริงๆนะครับคือผ่านมาหมดแล้วครับใจตัวเองชอบวงนอกสุดท้ายจับมาเล่นเวทแล้วก็ได้มาเล่นวงในทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้ครับว่าตำแหน่งอะไรต้องการแบบไหนทำให้รู้สึกว่าน่าจะมี vision มากกว่าคนอื่นก็แล้วกันนะและผมว่านี่ก็เลยน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดแหละครับที่ทำให้หลายๆ คนเข้าใจผิดนะว่าคายคูสมาเนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นผู้เล่นวงในต้องมาเล่นตำแหน่ง 4 ต้องเล่น power forward 4อะไรแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าเรามาดูจริง ๆ ดูจากประวัติตรงนี้เห็นไหมความเป็นจริงแล้วคูสมาเนี่ยน่าจะไปเล่นเป็น shooting guard หรือไปเล่นเป็น small forward ที่แบบเน้นทำแต้มมากขึ้นซะมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะฮะนั่นก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจผิดในตัวคายคูสมานะครับและอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการ work hard นั่นเองครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดนะว่าคายคูสมาเนี่ยชอบแฟชั่นซะมากกว่า ทางด้านของยูเซลเดอานะครับโค้ชของทีมวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยออกมายืนยันเลยนะครับว่าคนเนี่ยเข้าใจคายคูสมาผิดมากๆเลย เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคูสมาเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆ อาจจะเป็นได้รับอานิสงส์จากการที่เคยอยู่เลเกอร์มาก่อน เพราะตอนที่ฝึกซ้อมเนี่ยนอกจากคายคูสมาจะเตรียมตัวสำหรับตัวเองแล้วนะครับเขายังเผื่อแผ่ไปยังเพื่อนร่วมทีมที่เป็นรุ่นน้องอีกด้วย ซึ่งก็จะมี 3 คนนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือจากคูสมาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือ rookie อย่างคอรีคริสเพิร์ดนะครับผู้เล่นปีที่ 2 อย่างเดนนี่อัลดิจา อันนี้คือแบบชื่ออ่านได้จริงๆผมขออนุญาตถ้าหากอ่านผิดเนี่ยขออภัยนะครับเป็นผู้เล่นชาวอิสราเอลนะอันนี้คือมันไม่มีคำแปลภาษาไทยมาให้นะแล้วก็ผู้เล่นอีกคนนึงครับก็คือรุยฮาชิมุระซึ่งตรงนี้ก่อนหน้านี้มันมีบทความนะครับว่ารุยฮาชิมุระเนี่ยเริ่มที่จะยิง 3 แต้มมากขึ้นทำให้มีมิติในการเล่นมากขึ้น และตรงนี้นะครับมีผลจากการที่คลายคูสมาเข้าไปช่วยรุยฮาชิมุระให้สามารถที่จะยิง 3 แต้มให้ได้ดียิ่งขึ้น เห็นไหมครับว่าคลายคูสมาเนี่ยมีผลกับทีมมากขนาดไหนแต่ที่เห็นชัดๆเลยสำหรับ 3 คนนะครับเขาบอกว่าในช่วงเวลาที่แบบว่าเกมเนี่ยมันกำลังอยู่ในช่วงที่บีบช่วงสำคัญนะครับคลายคูสมาจะเป็นคนบอกรุ่นน้อง 3 คนนี้หลักๆนะ3 คนนี้บอกว่าจังหวะแบบนี้เนี่ยควรจะต้องทำแบบไหนจะต้องเล่นแบบไหน แล้วก็เป็นคนพูดให้กำลังใจครับว่าต้องเล่นด้วยความ confidence ก็คือต้องมีความมั่นใจพูดไปเลยถึงแม้ว่าจะยิงพลาดก็ตาม ทุกครั้งที่รุยฮาจิมุระยิงพลาดนะครับคายคูสมาจะเป็นคนแรกเลยครับที่เดินเข้าไปบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรไอ้หนูเพราะว่าพี่เองก็เคยยิงพลาดมาเยอะเหมือนกันเนอะถ้ามึงไปอยู่เลเกอร์นะมึงโดนหนักกว่านี้อีก แต่โชคดีแล้วแหละที่มึงมาอยู่เลเกอร์เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมึงจะไม่ได้บอลเพราะว่าเขาจะเล่น small ball เขาไม่เอาวงในอย่างมึงมาเล่นหรอก ผู้เล่นคนที่ 2 อย่างเดนนี่อาวิจานะครับได้ออกมาพูดนะครับว่าไคคูสมาเนี่ยคือผู้เล่นที่ต้องการให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเก่งขึ้นจริง ๆ บอกว่าเขาไม่ใช่รุ่นพี่ที่เดินมาแล้วตะโกนด่าใส่หน้าคุณว่ามึงแม่งไม่เล่นโง่จังวะสัตว์เอ้ยเล่นไม่ได้ก็ออกไปนู่นนี่นั่นตะโกนเพื่อให้แบบว่าสนอง need ตัวเองอีโก้ของตัวเองไม่ใช่ครับไคคูสมาจะเป็นคนเดินเข้ามาหาคุณด้วยความอารมณ์ดีกู๊ดไว้ในยามที่คุณนั้นกำลังโศกเศร้าแล้วก็บอกว่าเฮ้ยน้อง มีอะไรอยากจะพูดกับพี่หรือไม่ถ้านายหนักใจอะไรอ่ะเล่าให้เราฟังได้นะแล้วไคคูสมาก็จะค่อยๆที่จะอธิบายแล้วก็พูดให้กำลังใจกับผู้เล่นที่เป็นรุ่นน้องให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจ ในการเล่นในเกมต่อไปมากยิ่งขึ้นนะครับก็เลยทำให้รุ่นน้องในทีมแทบทุกคนนะครับค่อนข้างที่จะชื่นชอบคายคูสมานะฮะและในตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคายคูสมาเป็นผู้เล่นที่ clutch shot นะครับถ้าหากว่าเรามาดูตามสถิตินะครับย้อนกลับไปในวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมานะครับในเกมที่ชิคาโกบูลนั้นสามารถเอาชนะวอชิงตันวิซาร์ดไปได้ 119-117 ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูเทปนะครับคนที่ทำให้วอชิงตันวิซาร์ดสามารถขึ้นนำมาได้คือคายคูสมาครับที่ยิง 3 แต้ม ตอนนั้นก็ดีใจ กันไม่ใหญ่นะครับแต่ที่นี่เหลือเวลาอยู่ 3.3 นาทีครับซึ่งในปีนี้เราก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเดมาเรโรซานเนี่ยมันก็เป็นผู้เล่นที่แบบว่ากำลังขาขึ้นสุดๆเลยนะครับทำให้ยิงสวนกลับมาครับแล้วก็กลายเป็นว่าทีมชิคาโกบูลเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะไปได้ในเกมนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือคายคูสมายิงลงนะในช่วงเวลาสำคัญนะครับและตรงนี้เขาได้มีการเก็บสถิติกันมานะครับว่าในช่วงเวลา 5 นาทีสุดท้ายครับกับช่องว่างของเกมที่ต่างกันไม่เกิน 5 นาทีครับก็คือช่วงเวลาสำคัญของเกมนี่แหละคายคูสมาครับมีเปอร์เซ็นต์ในการยิงลงถึง 15 ลูกจากการยิงทั้งหมด 38 ครั้ง อันนี้คือเฉพาะการยิง 3 แต้มนะแสดงให้เราเห็นเลยครับว่าจริงๆแล้วในช่วงท้ายเกมคายคูสมาเนี่ยสามารถที่จะทำแต้มได้อย่างดี เพียงแต่ว่าตอนที่อยู่กับเลเกอร์เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคายคูสมาแทบจะไม่ได้บอลเลยครับกับตอนที่เป็นช่วงสำคัญของเกมเพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นเลบรอนเจมส์แล้วก็แอนโทนีเดวิดนะครับที่ส่วนใหญ่แล้วจะได้จบเกมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีอยู่เกมนึงครับในเกมที่ถ้าย้อนกลับไปในปี 2020 นะครับปีที่เลเกอร์ได้แชมป์นั่นแหละในซีรีส์ที่ทางด้านของเลเกอร์เจอกับฮิวสตันร็อกเก็ตครับคายคูสมาเนี่ยดันไปยิงพลาดลูกสำคัญลูกเดียวเลยครับ ก็เลยทำให้ทางฝั่งของเคนดิกเพอร์กินเนี่ยได้ออกมาพูดกลางรายการนะครับ ว่าเฮ้ยคุณเนี่ยต้องเอาเดีออนเวเตอร์เนี่ยมายิงในช่วงนาทีสุดท้ายของเกมนะ เพราะว่าเดีออนเวเตอร์เนี่ยเป็นคนที่ยิงคลัชพอ หรือคุณจะเอาใครมายิงก็ได้ในเลเกอร์ที่ไม่ใช่คายคูสมาเพราะคูสมามันยิงในช่วงเวลากดดันไม่ได้ นั่นแหละฮะพอเคนดิกเพอร์กินพูดแบบนี้ผ่านสื่อออกไป มันก็เลยยิ่งทำให้แฟนบาสส่วนใหญ่เนี่ยยิ่งเข้าใจผิดในตัวคายคูสมาไปอีกครับว่าโอ้โหคายคูสมาแม่งกระจอกว่ะช่วงท้ายแม่งในช่วงเกมกดดันมึงยิงไม่ได้หรอกแต่พอมาดูตอนนี้เห็นไหมครับพอคายคูสมาได้มีโอกาสเป็นตัวเองมากขึ้น ได้มีโอกาสยิงเราก็เห็นในสถิติแล้วว่าคูสมามีเปอร์เซ็นต์ในการยิงช่วงเวลาสำคัญหรือว่าที่เรียกว่า clutch shot ได้ดีมากขนาดไหน เห็นไหมฮะนี่เราเข้าใจผิดคายคูสมามา 3 เรื่องแล้วนะครับก็คือ 1 เรื่องของตำแหน่งการเล่นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคายคูสมาอยากจะเป็น scorer ซะมากกว่าอยากเป็นผู้เล่นวงนอก แต่ว่าถูกจับให้มาเล่นวงใน เราก็เลยเข้าใจว่าเขาเล่นวงใน 2 คายคูสมาเป็นพวกที่แบบบ้าแฟชั่นบ้าผู้หญิงช่วงหนึ่งไปจีบเคนเดลเจนเนอร์แล้วมีแต่แต่งตัวไม่ยอมที่จะไปฝึกซ้อม แต่โค้ชของวอชิงตันวิซาร์ดก็ออกมายืนยันแล้วว่าเขาเนี่ยเป็นคนช่วยทีมในการซ้อมอย่างดี แล้วก็ช่วยรุ่นน้องภายในทีมให้พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น และ 3 ครับคือ clutch shot ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วคายคูสมายิงได้ดีนะครับในช่วงเวลาสำคัญของเกม แต่ว่าเขาพลาดแค่เกมเดียวครั้งนั้นครั้งเดียวครับแต่มันอาจจะเป็น ช็อตที่ทุกคนจำมาแหละ ก็เลยทำให้ไคล์ Kuzma เดี๋ยวถูกมองในแง่ลบไป และสุดท้ายที่สุดครับแบรดลีย์บิลครับอดีตผู้นำไม่ใช่ว่าอดีตผู้นำหรอกยังเป็นผู้นำของทีมอยู่ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ลงเล่นนะครับ บอกว่าการเล่นใน LA Lakers เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ยากมากๆสำหรับไคล์ Kuzma และนี่อันนี้ผมเดาเองนะ นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้แบรดลีย์บิลเนี่ยไม่ยอมไปอยู่กับเลเกอร์นะครับเพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวเยอะๆครับว่าจะเทรดแบรดลีย์บิลไปอยู่กับเลเกอร์แต่แบรดลีย์บิลก็ไม่ได้ไปสักทีนะครับเขาบอกว่าการอยู่ที่เลเกอร์เนี่ยมันมีสปอตไลท์ที่ทิ่มเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมาย แล้วยิ่งคุณไปเล่นอยู่ในทีมเดียวกันกับเลบรอนเจมส์เนี่ยโอ้โหแค่คุณเดินก้าวไปเนี่ยแล้วแบบกระดิกเท้าผิดขาเท่านั้นแหละโอ้โหโดนสื่อจับตามองเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้การหายใจหายคออะไรมันก็ลำบากเดินไปเดินมาก็ไม่สะดวกตัว ทีนี้พอเขาย้ายมาอยู่ทีมวอชิงตันวิซาร์ดเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสบายมากขึ้น เขาไม่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องที่มันอยู่นอกสนามบาสทำให้เขามีสมาธิกับการเล่นบาสมากยิ่งขึ้นนี่แหละครับคือส่วนสำคัญที่ทำให้ฟอร์มการเล่นของไคล์ Kuzma เนี่ยมันพัฒนามากขึ้นขนาดนี้ครับขึ้นเห็นไหมฮะว่าสื่อเนี่ยทำให้เราเข้าใจผิดคนคนหนึ่งได้มากน้อยขนาดไหน แล้วก็เราจะตัดจบไปแบบนี้เลยใช่ไหมเอาเป็นว่าทิ้งท้ายแล้วกันท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรครับคิดว่า Kuzma ที่จะเจอกับเลเกอร์ในวันพรุ่งนี้จะสามารถทำสถิติได้ดีหรือเปล่า หรือจะเป็นเลบรอนเจมส์ที่สามารถเทคโอเวอร์ไปได้ท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไร คิดว่าเลเกอร์ชนะกด 1 คิดว่าวอชิงตันชนะกด 2 นะครับ และคลิปนี้จริง ๆ แล้วไม่ใช่คลิปอัปเดต NBA นะครับ มันจะเป็นจะต้องไปอยู่ใน Special Content สำหรับสมาชิกเท่านั้น เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะอัพให้ดูกันในระยะเวลา 3 วัน แล้วก็จะย้ายไปอยู่ในของสมาชิกนะครับ